ครับ จะแนะนำขั้วฟิวส์นะครับขั้วฟิวส์นะครับสำหรับรถนะครับที่ ครับสำหรับนะครับท่านที่ใส่นะครับ sub box นะครับก็ใช้ขั้วฟิวส์ประมาณหกสิบแอมป์นะครับเป็นฟิวส์เดียวอันเดียวก็พอนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนะครับท่านที่นะครับจะใช้นะครับเอ่อ เวลาที่มี power สองตัวนะครับก็สามารถใช้ขั้วฟิวส์แบบสอง สองจุดได้ครับสองจุดก็คือแบบนี้นะครับ ขั้วฟิวส์แบบนี้นะครับก็คือเวลาที่คุณใช้งานนะครับก็คือว่านะครับแกะออกมา เดี๋ยวมันจะมีสองตัวนะครับเวลาที่มี power สองตัวนะครับก็ใช้ขั้วฟิวส์แบบหนึ่งออกสองได้หนึ่งออกสองได้นะครับคราวนี้นะครับเราก็มาดูที่เอ่อ power amp นะครับว่า power amp นะครับถ้าเป็นตัว เสียงกลางนะครับสี่ channel เนี่ย เราก็ไปพวกสี่ channel จะกินกระแสครับเราดูก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่จะไม่เกินแปดสิบแอมป์ครับเราก็ใช้ขั้วฟิวส์ประมาณสักหกสิบแอมป์หนึ่งจุดนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็น power ขับ sub เราก็ดูครับว่า power ขับ sub ตัวนั้นกินกระแสเท่าไหร่อย่างเช่นนะครับเราดูว่าฟิวส์เขาเนี่ยเป็นสามสิบแอมป์สองตัวก็คือหกสิบแอมป์เราก็อาจจะใส่ขั้วฟิวส์หกสิบแอมป์ก็ได้หรือจะใส่แปดสิบแอมป์ก็ได้นะครับแต่ถ้ากรณีที่เป็นเขาเขียนว่า สามกินกระแสไฟครับคือสี่สิบแอมป์สองตัวเนี่ยเราอย่าไปใส่หกสิบแอมป์นะครับเพราะว่าจะทำให้ power มันฟิวส์นี่มันขาดบ่อย นะครับถ้าเขียนว่าแปดสิบแอมป์เราอาจจะใส่เป็นหนึ่งร้อยแอมป์ก็ได้หรือแปดสิบแอมป์เท่าเขาก็ได้ นะครับอันนี้คือแนะนำการใส่ขั้วฟิวส์นะครับ แนะนำการใส่ฟิวส์ครับสำหรับ power สองตัวก็ใช้ขั้วฟิวส์แบบนี้นะครับส่วนนะครับกรณีที่ มี power สามตัวมันก็ยังมี power หนึ่งออกสามแบบนี้อีกนะครับ ไปจนถึงหนึ่งออกสี่ครับสำหรับแอมเบสนะครับ นะครับ แล้วเออเขาจะมีแล้วก็เขาจะมีตำแหน่งใส่ฟิวส์มาให้เราก็ดูครับว่ามันตำแหน่งไหนเหมาะสมยังไงนะครับเช่นเสียงกลางใช้กี่แอมป์ power ขับ sub ใช้กี่แอมป์นะครับหรือว่าอย่างอื่นนะครับใช้กี่แอมป์เราก็ดูตามขนาดของ power อย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้นะครับมีมีไปถึงหนึ่งออกสี่เลยครับสำหรับแอมเบสนะครับพวกฟิวส์แอมเบสนะครับ หนึ่งออกสี่บางท่านมีอาจจะมี power ถึงสี่ตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เช่นกัน ลองดูนะครับลองดูนะครับ ไม่เข้าใจสงสัยนะครับก็ถามผมเฮียหงวนได้นะครับถามผมเฮียหงวนได้นะครับ ครับผมเฮียหงวนนะครับโทรได้ตลอดนะครับโทรได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าสี่หกเจ็ดศูนย์ห้าสี่ Paisarn Technic เฮียหงวนนะครับโทรถามได้ตลอดครับไม่ต้องเกรงใจ